พี่มีความเชื่อมั่นเสมอว่าประเทศจะดีขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
แอบรู้สึกผิดเล็กๆกับเด็กๆเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าวันนี้ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ารุ่นพวกพ่อนี่แหละ
อืม
ทำอะไรแบบนี้กันซึ่งไม่ถูกต้อง แล้วก็มีโอกาสได้ไปสอนตามมหาวิทยาลัยนะครับแล้วได้เจอกับ น้องๆลูกๆหลานๆเนี่ย มีความเชื่อมั่นนะว่า
อืม
น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเขา รักความโปร่งใส
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามากกว่ารุ่นพวกพี่หรือเปล่า เนาะแต่ว่าเริ่มเห็นแล้วว่าเขาไม่ยอมเขาไม่ทน
อา ใช่ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถามว่ากี่โมงก็คือวันที่คนรุ่นพวกพี่นะตายไปบ้างนะ
ที่ดี อาหมดไปหมดไปอา
ตายไปบ้างแล้วเราก็มีโลกที่โปร่งใสขึ้นมีเด็กที่เขาอยากจะเห็นความเท่าเทียม
อืม
ความเท่าเทียมหรือ การปลอดความเหลื่อมล้ำของเด็กๆเขาเนี่ยเท่าที่ฟังหรือคุยมาเขาไม่ได้บอกว่า จะต้องรวยจะต้องมีเงินความยากจนหายไปไม่ความเหลื่อมล้ำในมุมของเขาคือโอกาส
อืม อื
สิทธิ์
ม
ถูกไหมที่มันควรจะมีพึงมีพึงได้เท่าๆกัน
ที่ควรจะได้เท่าๆกัน
ใช่เขารักในสิ่งแบบนี้เยอะกว่าจนพี่รู้สึกว่าเยอะกว่ารุ่นพวกพี่ด้วยซ้ำไม่แน่ใจว่ากี่โมงแต่ว่าเรายังมีความหวัง
ค่ะ
นะวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอน